โอ้โห จังหวะมันได้เหรอทุกคน ยังไงกันครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้ง
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้งแล้วนะคะ เย้ กลับมาเจอกับแป้งแล้วก็ค่าย Megagame เหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Shaolin Soccer นั่นเองนะคะทุกคน เป็นเกมที่ เขาเรียกว่า แทบจะเป็นเกมประจำตัวของเราเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้เรามางบ 10,000 นะคะ เราก็จะเริ่มมาเบาที่150เขาเรียกว่าเบาเหรอวะ150เนี่ย เอาแล้ว เกมนี้นะคะก็ไม่ยากค่ะทุกคน เล่นถ้า free game scatter เนี่ยเอา3ตัวนะทุกคนเข้า free game นะคะ แล้วก็ถ้า free game เข้าเนี่ยเราก็เก็บไอตัวเนี้ยเก็บตัวสัญลักษณ์ไว้นะคะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ แค่นั้นเอง ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยคลิปอื่นๆที่อธิบายละเอียดมีเยอะแยะนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม นะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกเป็นคลิปแรกเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะคลิป ใหม่ๆของเรานะครับ เอ้ยโอ้โหติดวายว่ะ แล้วก็อ้อลืมบอกถ้าใครอยากเล่นเกมค่ายเดียวกันกับแป้งเนี่ยเดี๋ยวแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะทุกคนสามารถสมัครได้เลยสมัครฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายมีแอดมินคอยตอบตลอด24ชั่วโมงเลยจ้าเฮ้ย scatter ค่ะไอ้อยู่ free game มาแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ เอาที่ ไป10ทีแล้วกัน หวังน้อยหน่อยหมุนเยอะหน่อยนะคะ เผื่อแบบว่าโชคชะตา จะไม่เล่นตลกกับเรา โอ้โหเงียบจังวะไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้เลยนะ1,300มาแล้วว่ะเอ้ย อุ้ยช็อตนี้ เท่าไหร่ก่อน ไป 4,800 เนี่ยแค่ มาดีช่วง ทีสุดท้ายเหรอเนี่ยตายแล้ว อ่ะถือว่าได้อยู่สวยอยู่นะทุกคน 6,750 อันนี้คือมาแป๊บเดียว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะทุกคนก็ได้มา 6,000 กว่าบาทแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้ ก็เกมนี้ยังทำให้เราประทับใจอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะคะเกมนี้นี่เคยแตกหนักไปแล้วนะรอบนึงนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อนนะครับ ไหนดูสิ ปรับลงจะ work ไหมนะ ทุกทีนี่เล่นนี่ปรับขึ้นอย่างเดียวเลย โอ้โห ใจสู้น่าดู เดี๋ยวดูดิว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะทุกคน เฮียเค scatter ตัวเดียว แล้ววายก็เข้าตอนที่ไม่มี combo ด้วยนะ มันสุดยอดจริงๆ แต่ว่าเขาไม่ได้ บทเขาจัดหนักนี่เขาจัดหนักจัดเต็มเลยนะทุกคน เฮ้ยเงียบอย่างนี้ไม่ได้ป่ะ ต้องแล้วแหละ โอ้โห เจ๊แค่ ถามจริงพี่ ใจร้ายไปหรือเปล่าเอ่ย ทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าใครอยากเล่นเกมค่ายเดียวกันกับแป้งนะ แป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทุกคนสามารถสมัครได้เลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ย เรามีลิงก์ทดลองให้เล่นนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องเติมเงินเข้ามาก่อนนะ ทดลองเล่นก่อนได้นะทุกคนว่า เฮ้ย เราชอบเกมไหนนะคะ ลองไปกดดูกันได้นะจ๊ะ เฮ้ย free game ไม่เข้าอีกสักรอบอะถามจริง มา มันต้องอย่างนี้ ขอ8ไป ทุกคน มา ของพี่ของเรา คงไม่ทำให้เราผิดหวังนะรอบเนี้ย สวย เจ็ดแค่ เอาว่ะ 3,900ไปดิ มันต้องอย่างนี้ แล้วเหลืออีก6ทีนะคะทุกคน โอ้โห ถามจริง โอ้โห 4,100 อ่ะถือว่าใช้ได้ ถือว่าคุยกันได้ ขออนุญาตปรับสักหน่อยดีไหม เดี๋ยวก่อน 200 ไป โอ้โห ตะกี้มันเข้าแต่เราเลือก100ไงทุกคน ไม่น่าไปปรับลงเลยหาเรื่อง ไม่มีอะไรทำก็อย่างเงี้ย อยากจะลอง อยากจะพิสูจน์ อยากจะขอพิสูจน์หน่อยสิมันเป็นยังไง ก็นี่เลยไง เฮ้ย 2,000 ที่อย่างคุ้มช็อตตะกี้ โอ้โห มีลุ้นเนี่ย scatter ทำไมมาให้เห็นบ่อยจังวะ720อะทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปต่อเรื่อย ขอ free game อีกสักรอบดิจริงๆจะขอบพระคุณมาก ขอไหลกว่านี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยทำเป็นเล่น เฮ้ย เฮ้ยนี่คือไม่มาเหรอ คือ free game จะไม่เข้าเหรอวิทุกคนโอ้โห 3,000 ว่ะเอาว่ะ แล้วเข้าอย่างนี้บ่อยๆ free game ไม่เอาแล้วก็ได้นะหลวงพี่ ขอแจ่มๆสักทีว่า ต้องมา ถามจริง อ่ะทุกคนเงียบกริบอีกแล้ว มันเป็นสไตล์ โอ้โห ขอทีเดียวทีเดียวอย่าเอ้ยอย่าเลย แค่สวย สักเท่าไหร่ดีอะทุกคน12เหมือนเดิมอย่ามั้ง นี่ปะ ไป ขอยังมีสักรอบเพราะว่า หมุน8ครั้งเนี่ยถือว่ามันยังโอเคมันยังเป็นกึ่งกลางนะคะไอ้4ไอ้6เนี่ยไม่กล้าจริงๆขอโทษด้วย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียวสันหลังเหลือเกิน นี่ดูขนาด8ทีเงียบกริบขนาดนี้เลยทุกคน ขอสักทีสวยๆสักดอกนึงก็ได้อะ มาเลยนะ ว่ายังไงอะครับท่านผู้ชม 6,400 ที อีก2ทีมีลุ้นว่ะไป แน่นอนจริงๆ ถือว่าโอเคนะทุกคนมาแป๊บเดียว เราเอาเงินมา10,000นะถือว่าใช้ได้ นะคะ ประทับใจอยู่นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย